สุดปัง เปิดเรทค่าตัวงานคู่ ชาลีกามิน รับทรัพย์เฉียด แปด หลัก ต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนตั้งตารอคอย สำหรับโมเมนต์การรับงานคู่กันของชาลีและกามิน คู่จิ้นข้ามขอบฟ้าไทยเกาหลี ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ทำให้เหล่าชาวด้อมต้องผิดหวัง กามินได้เดินทางมาเมืองไทยเป็นครั้งที่สอง มาพร้อมกับวีซ่าทำงานมาทำงานร่วมกับชาลีโดยเฉพาะ โดยในครั้งนี้เธอได้ drop เรียนไว้ก่อนและจะอยู่ในไทยยาวๆ เนื่องจากมีงานเข้ามาเยอะมาก รอฟินกันได้ยาวๆเลย เหล่าด้อมแพนด้าชาลีกามินทั้งหลาย ต่อมาชาลีกามินก็ได้ประเดิมงานคู่งานแรก ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา เป็นงานถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ และไลฟ์สดคู่กันให้กับ ซี อี โอ ไผ่ และได้เผยเบื้องหลังโมเมนต์หวานน้ำตาลเรียกพี่ ออกมาให้เหล่าชาวด้อมฟินกันต่อเนื่อง ทำเอาเหล่าชาวด้อมชาลีกามินนั่งดูไปก็ยิ้มไปกับหน้าจอ ล่าสุดเพจอีกี้ขยี้ข่าวตามล่าอีตุ่นน้อยได้โพสต์เผยเรทงานพรีเซนเตอร์ของชาลีกามิน แคปชั่นระบุว่ามูลค่าเกือบแตะแปดหลัก โดยจะทำการจ่ายสองงวด ระบุเริ่มงานวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกได้ว่าปังสุดๆ ซึ่งก็มีชาวเน็ตแสดงความเห็นจำนวนมาก อาทิ คู่นี้น่ารัก ไม่อยากรู้ครับเรื่องนี้ ผมอยากรู้ว่าแม่ทัพจะแต่งกันวันไหนครับ เลิศไม่ไหวค่ะ ดีใจกับทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ คู่สร้างจริงๆ คู่ดีราศีจับชวนกันรับทรัพย์ปังๆ แสดงว่าศีลเสมอกันแต่งเลย รวยแน่ๆ ก็ไม่แปลก แน็กก็ดังอยู่แล้ว แค่น้องไม่รับงานเฉยๆ แน็กเป็นคนจิตใจดี กามินโชคดีมากๆค่ะ หลายๆคนรอเห็นแน็กชาลีซักผ้าครับ รอบนี้พรีเซนเตอร์ รอบหน้าพรีเวดดิ้งนะแม่ทัพ ไม่ต้องดราม่า มันเป็นเรทราคาปกติดาราไทย หลายๆคนก็รับงานพรีเซนเตอร์เรทนี้เป็นต้น